สวัสดีค่ะ มื้อนี้ขับรถมาบ้าน กลับมาบ้านไปซื้อกับข้าวมา มาพ้อผักหางม้าแหม พู้นน่ะ แม่นหมด แม่นหมดเลยจ้ะนี่ แม่นหมด กินได้หมด ลวกกินกับป่นก็ได้ ผัดก็ได้ เก็บไปก็ไปลอกออกก่อนเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ไปลวก เฮ็ดแจ่วก็ได้ งามๆ จ้ะ เฮาก็เกิดแหม ขับรถเที่ยวไปเฮ็ดงานคู่มื้อ พ้อซะนี่ เจอคักบ่ซะดอก แม่น แม่นแต่ดงมาเด้นี่จ้ะนี่ ผักหางม้าแหม ผู้ใดก็สิว่า กินได้บ่น้อ กินได้หมดล่ะนี่ มันมีอันแบบเป็นพิษกับอันบ่มีพิษเด้อ อันนี้มันกินได้อยู่ กินได้ 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าข้อยกินมาแล้ว นี่ข้อยเก็บรอบที่สอง แม่นหมดเลยจ้ะนี่ ยาวไปหมดพู้นน่ะ ข้อยสิเก็บมันก่อน เสียดาย ได้มาแล้วก็ได้ มาเด้อ มาเก็บผักนำกัน ผักหางม้า หาพ้อยากอยู่เด้อนี่ แนวกินนี่ ติดหนทางพอดีเลยแหม ทางข้อยไปเฮ็ดงาน ไปซื้อกับข้าวมาพอดีมาพ้อ ผักหางม้าสวีเดนนะคะ ลองเก็บกินเบิ่งแล้วหมู่เจ้าสิมัก สิว่า โอ้ เอลี่พากินแม่นอยู่อีหลีตัวละเนาะ สิว่าเด้ งามๆ จ้ะ มันก็เกิดแหม ผักหางม้า ว่าสิไปเก็บอิหยังก็ผักลืมผัว ก็เลยบ่ได้เก็บซ้ำ มาพ้ออันนี้ก่อนก็สิได้อันนี้ตั๊ว เมือบ้าน น่ะ กำลังป่งแหมจ้ะ กำลังเกิดแหม งามงาม มาเด้อไทพี่น้องหมู่เจ้า มาเก็บผักนำกัน ไปเก็บผักอีหยังก่อ ก็ไปเก็บผักกาดป่ามาพร้อม ได้ถุงบักใหญ่ เมือบ้านนี่ล่ะสิมาล้าง มาล้างไว้จะกิน พี่น้อง งามๆ จ้ะ แม่นหมด ยอดกำลังกินแหม ลอกเปลือกมันออกก่อน ลอกขามันออกก่อน คันบ่ลวกก็ได้ บ่ลวกก็กินได้คือกันแหละจ้ะนี่ แล้วแต่ผู้มัก ข้อยบ่ลวกแล้ว ข้อยบ่ลอกแล้ว ข้อยลวกเลย งามๆ จ้ะ เนี่ย ดอกหนึ่ง ยอดหนึ่ง งามๆ จ้ะ ผักหางม้า ไปเมือบ้านก่อนบาดนี้ ผักหางม้าสวีเดน หายากอยู่เด้ผักอันนี้ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ